สนับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Line Pay จากธนาคารกรุงเทพ ยาอมกำกิ๊กเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง ยามาฮ่าแกรนฟิลาโนไฮบริดคอนเนคเต็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะเราเปิดมากับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขำรอเลยอ่ะ
ไม่เพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษดูเสื้อผ้าหน้าผมแล้ว
เออ เอ้
เอ
สิอ๋
ย
อเตรียมพบกับน้องๆ New Country นะคะ
อ ใช
เดี๋ยว่จะมาสดๆในรายการแน่นอนห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดนะ
ถูกต้องอืม
ใช่
ค่ะ
คะ
ค่ะ แต่ว่าใดๆก็ติดตามได้หลากหลายช่องทางรวม
อืม
ค่ะ
ไปถึง TikTok นะคะของเราตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คชื่อจะเช็คชื่อรายวันเลย
ค่ะ ใช่อ่ะตอนนี้
เป็นยังไง
นะคะวันนี้
ก็
บ้างนะคะ
ทยอยเข้ามากันแล้วนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด
อืม
ใช่ค่ะ
แชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ
จ้ะ ค่ะ
นี่ขอทักคนแรกก่อนนักเรียนคนแรกมา
อืม ค่ะ
มา
ถึงก่อนเพื่อนเลย
ค่ะ
อืม
สวัสดีพี่เพชราพรแซ่เจนนะคะบอกว่าสามสาวนะคะมาแล้วดูพวกเราแล้วหายเครียด
ค่ะ
โอ
ถูก
นะคะขอบพระคุณนะ
้ย
ต้อง
คะพี่มวยไทยก็เข้ามาแล้วพี่วันรับทำลูกปัดแล้วก็พี่โมเมนะคะสวัสดีค่
ค่ะ อืม
ค่
ะ
ค่ะเอาคุณผู้ชมข่าวแรกไม่เสียเวลาค่ะ
ะ
พาไปทำบุญไหว้พระกับนักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลงชื่อดัง ร้องเพลงให้ฟังแล้ว
ค่ะนิ่งไปก่อนเลย เจาะแจ๊ริมจอ เป็นยังไงกังนัมสไตล์
ค่ะ อ๋อ
เพลงฮิตสมัยก่อนนะ
จาก
ค่ะ
เออ
เกาหลีเลี้ยวมาที่ประเทศไทยกทมคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
มา
เพราะว่าช่วงหน้าเรามีหนุ่มๆ New Country เพลงใหม่ล่าสุดเพิ่งปล่อยวันนี้วันแรกแล้วก็จะมาโช่ว์ด้วยนะคะ
มาแล้ว นี
ในบันเทิงของรัฐของเราเนี่ยแหละ ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่ เจอกันหน้าจอจ้า แฟนๆ TikTok ช่วงเบรกด้วยจ้า
จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา นะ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 แบบว่าให้ลองมา
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้ Clear Generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของ Clear และซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Clear Generation ใหม่ ลุ้นมีกินฟรีถึงเกาหลีเดย์และรางวัลอื่นๆกว่า สามพันห้าร้อย รางวัล รวมมูลค่ากว่า สิบเจ็ด ล้านบาท แจกจริงทุกสัปดาห์ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้
รู้ไหม จากนี้ไปไทรลาจิน่าจะไม่เหมือนเดิม ผ่านการพัฒนา ห้า ปี จนได้มาเป็นไทรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ ใหม่ล่าสุด ไฟว์ ดี Matrix Colla เอกลักษณ์เฉพาะของไทรลาจีน่าช่วยลดเลือนริ้วรอยทั้งแนวนอนและแนวตั้ง พร้อมสารสกัดจากดอกโฮยา เสริมให้ผิวดูชุ่มชื้นและดูอ่อนเยาว์ รู้แล้วลองไตรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ เพราะเรื่องผิวต้องไตรลาจีน่า
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
สัมผัสรสชาติของน้ำผลไม้เข้มข้น น้ำผลไม้ติ่งฟง
ใหม่ เครื่องดื่มโสมอินซัมบิ๊กตั้งใจเต็มที่กับทุกวันโสมอินซัมบิ๊กขวดใหญ่ สิบบาทเท่านั้น
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ
ทิวลิทวินวินเวอร์ลูกช็อกเค็มสองชิ้นและทิวลิทวินอร่อยฟินสองชิ้นสองบาท
โครงงานถึงไหนแล้วครับ
ทำอยู่ครับ
ดื่มสกอตคิดซุปไก่สกัดรสช็อกโกแลตมากกว่าแค่นมเพราะผสานคุณประโยชน์ของซุปไก่สกัดพร้อมมีไทโรซีน และใหม่กลิ่นสตรอเบอรี่ดื่มเลย
โดบสูตรใหม่ผมเสียให้ดูสวยจริง
ผมสวยแม่มันจริง โดบที่ทำให้กลับมาใช้โดบจริง
โดบสูตรอัปเกรดใหม่ผสานเซรั่มอนุภาคเล็กช่วยบำรุงตรงจุด
โดบสูตรใหม่เปลี่ยนไปจริง
พวกเธอพิสูจน์แล้วคุณล่ะ
เจอเรื่องร้อนก็ยังเย็นได้ด้วย Nivea Men Cool Kick เย็นทันทีที่ใช้พร้อมสิบการปกป้อง แห้งสบายยาวนาน พร้อมทุกเดทไม่มีพลาด Nivea Men Cool Kick
ใหม่ เครื่องดื่มโสมอินซัมบิ๊กตั้งใจเต็มที่กับทุกวันโสมอินซัมบิ๊กขวดใหญ่ สิบบาทเท่านั้น
สัมผัสรสชาติของน้ำผลไม้เข้มข้น น้ำผลไม้ติ่งฟง
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พวกเราดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะ แต่ทำไมผมพวกเราเป็นแบบนี้อ่ะ
ลองนี่ซันซิล Natural Bioactive ใหม่ ด้วยพลัง Moringa Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมดูแข็งแรงเงางามขึ้น ใหม่ซันซิล Natural
มาเปลี่ยนเถอะ
ว่ายังใช้นองไหลอยู่
เปลี่ยนก็ยุ่งยากปวดหัว
แล้วถ้าเก่าแลกใหม่ได้ส่วนลดสูงสุด ห้าพัน บาท แถมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ที่โฮมโปร
แล้วยังรักโลกด้วย เพราะเรานำของเก่าไปจัดการอย่างถูกวิธีแลกเก่าเพื่อโลกใหม่โฮมโปร
เมริโนอยู่กับหญ้าทุกอากาศ เจอวันที่ร้อน หรือเย็น
อากาศสลับก็ปรับให้สบาย Uniqlo Extra Fine Merino.
มีครีม
ต้องมีแยม
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม อืม อร่อยดิวเบอรี่คุกกี้ อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ Feel the drive.
แม่ทุ่มเท พร้อมมอบประสบการณ์ทุกอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง ใหม่ Enfagrow Enfinitas สาม สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค คุณค่าที่แม่เลือกสรร ใหม่ Enfagrow Enfinitas สาม ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe Cool เย็นชิล feel ไม่ช็อต
กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะสดใสขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเราจะต้อนรับสี่หนุ่มนิวคันทรี เขากลับมาแล้วแต่มาคราวนี้บอกเลยว่ามาพร้อมลูกอ้อนชุดใหญ่นะคะกับเพลงที่มีชื่อว่า
ค่ะ อื ม ว่า
รบกวนเอ็น